สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงนะคะ ก็จะพาไป ดูป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ว่าก็จะได้เก็บหรือยังนะคะ เห็นบางคนก็ไปแล้วนั่งมองดูแล้วค่ะ เราก็จะไปดูป่าของเราเหมือนกันนะคะ ว่าได้หรือยังนะคะ ถ้าได้แล้วก็จะได้เตรียมตัวไปเก็บนะคะ เพราะว่า สาบลูเบอร์รี่ปีที่แล้วนะคะ มีนะคะ แต่พอ มาละลายน้ำแข็งก็เลยเสียหมดเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงป่าบลูเบอร์รี่แล้วค่ะ นั่งรถมาก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ ขึ้นรถปุ๊บก็คือนั่งหลับมาเลยนะคะนี่ โชคดีที่ว่าไม่ไกลมากเหมือนป่าเห็ดเท่าไหร่ค่ะ เกือบถึงแล้วล่ะค่ะเลี้ยวโค้งไปโค้งมาเข้าแป๊บนึงก็ถึงแล้วค่ะนี่ ถึงแล้วนะคะ ป่าจ๋าของเอี้ยงพามาดูค่ะมาค่ะมาถึงก็ได้ยินเสียงนกร้องเลยค่ะ ต้องข้ามไปฝั่งตรงข้ามนู่นละค่ะ เอ๊ะทำไมถนนทางเข้ามันเป็นรอยล้อรถใหญ่คะเนี่ย ดีนะคะไม่มีผู้คนเท่าไหร่ ถนนนี้ไม่ค่อยวิ่ง โอเคนะคะ โอ้ยเหมือนฝนจะลงอีกแล้วค่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ มาถึงป่าทีไร ไปดีกว่าค่ะ ไปดูป่าบลูเบอร์รี่ของเราเอง ดูนะคะ ทางเข้าเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้มั่ง โอ้ดีนะคะที่ใส่เสื้อตัวแบบ อันนี้หน่อยนะไม่อย่างนั้นเราก็คันคายอีกแล้วค่ะ โอ้ ค่ะ ป่าเขียวขจีมียุงนะคะ นี่ โอ้ย ขึ้นมาแล้วค่ะก็หินก้อนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ อุ้ย จะไปยังไงคะนี่
ดู
โอ้ยตายแล้ว ต้นไม้ก็ขึ้นท่วมหัวอีกแล้วค่ะ สระผมมาเพื่อการนี้นะคะ เพื่อการเข้าป่าค่ะ บื้อ ไหนล่ะคะ ไปผิดที่หรือเปล่าคะนี่อ๋อถูกทางแล้วค่ะอุ้ย เจอแล้วค่ะ ได้เก็บแล้วค่ะ ยังต้องชิมก่อนนะคะไหนๆเข้ามาแล้วอุ้ยลูกใหญ่ด้วยค่ะ อือหือ อืม จึงแดง เป็นสุกแล้วค่ะ อืม
Punainen.
เว้ สุกแล้วค่ะอร่อยค่ะ
Punainen ja pieni.
อีโซ โอ้ ไม่ได้กินลูก สดๆมานานแล้วนะคะได้กินแต่แบบแช่แข็งค่ะ โอ้โห อือหือ แล้วฝนตกใหม่ๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยอยากจะบอกเลยนะคะ ตรงแต่ว่า อาทิตย์นี้ต้องมาแล้วล่ะค่ะ ถ้ามาช้าก็อดนะคะ เพราะว่า คนก็มาเก็บเหมือนกันนะคะ ได้รสชาติเหมือน บักเล็บแมวบ้านเราเลยนะคะนี่ ค่ะ
On vielä punaisia myös.
บุญเจียเลยค่ะ ว่ายุงตัวเริ่มค่ะ ไปแล้วค่ะ ได้มา ก็ยังชั่วนะคะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบบ เหมือนพวกอันนี้นะคะผีเสื้อเขาลอกคราบค่ะอันนี้ เห็นไหมคะลูกโตๆเลยนะคะโอ้ยตายแม่ นี่นะคะคือ บางทีบางโอ้ยุงค่ะยุงบางลูกกินไปก็เหมือนหมักได้แบบบ้านเรานะคะ อันนี้คือยังไม่สมเต็มที่นะคะแต่ยังก็กิน ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแล้วที่ได้เก็บนะคะดูนะคะ ต้องไปหาเครื่องมือก่อนนะคะนี่โอ้โหมาแล้วนะคะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ทำขนมบลูเบอร์รี่อร่อยเลยนะคะนี่ ก็ยังดีนะคะมาไม่เสียเที่ยวดีกว่าไม่ได้อะไรเลยกินนี่ค่ะ จากที่ไปกินบลูเบอร์รี่แล้วนะคะเมื่อกี้นี้เราก็เลยพากันกลับไปนะคะแล้วก็คิดว่าวันศุกร์นี้แหละค่ะจะมาเก็บ ที่นี่น่าจะเริ่มสุกแล้วค่ะที่อื่นบางที่ก็สุกแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้มานั่งหลังกดหลังแข็งเก็บบลูเบอร์รี่ไปกินแล้วนะคะ ช่วงหน้าไว้กินหน้าหนาวนะคะ เราก็ขับรถออกมาเข้าสู่ถนนใหญ่แล้วนะคะเมื่อกี้เป็นถนนที่เข้าไปในป่าใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีรถวิ่งสวนกันมามีป้ายรถเมล์ด้วยนะคะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีรถนะคะวันวันหนึ่งของประเทศนี้นี่ วิ่งสวนกันน้อยมากเลยนะคะมีแต่ป่าป่าป่านะคะ